หนึ่งสองสามสี่ห้าอีกหนึ่ง
เอาสีชมพูไหม
ขอทุ่งหน่อยครับปัจจัย
เอาสีแดงหนึ่งลูกไอ้หนู
ยายแฟนแฟนแบบว่าเวลาเขาเรียกแฟนเขาเรียกว่าอะไร
สวย
ชื่อเหรอ
นี่ก็พ่อมึง
พ่อมึงอ๋อเป็นพ่อมึง
พ่อมึง
พ่อมึง
นั่นแหละ
ออกก็มาแม่ก็มา
อ่าพ่อก็มาแม่ก็มา
ป่ะเนี่ย
ผู้ใหญ่ลีตีกลองเปิดประชุม
ทำไมมันเนอร์แบบแปลก
ชาวบ้านเขามา
มาประชุมกันที่บ้านผู้ใหญ่ลี
ใช่นะถ่ายถ่ายสามเอามีมีเพจ Facebook ไหมคะ มี เอาอ๋อถ่ายป้ามา
นี่หนูเนี่ยเวลารีดนะลูกรีดกระทุ่งอย่างเงี้ยลูก เนี่ยเนี่ยลูกเนี่ย
ครับ
รีดจากข้างบนเงี้ยหนูต้องวางในถุงนะลูก
อ๋องั้นเดี๋ยวผมปั้นรูปนี้
นี่
ขอลูกนี้
มาลูกมานี่นะคะนี่เวลาแปะเนี่ยลูก
ครับ
นี่ถ้าเราจะให้ตูมนะเราก็บีบอีกอันนี้ไว้ แล้วก็บีบเข้ามาเนี่ย
ครับผม
เขาก็จะไม่บานแล้ว
ได้ครับ
จ้ะ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
อุ้ยเหมือนเออเหมือนกบแบบเนี้ย
เขาทำปลาแต่
สวยไหม
ที่ห้าง
สวยยังเลยไม่ได้หมายถึงดอกไม้นะ
หมายถึงตัวเองหรือเปล่า
ป้ามาส่งให้ดูว่าอันนี้มัน
ทุกคนครับโชว์หน่อยครับโชว์โชว์ขึ้นมาเร็วเคลียร์คลิปอยู่ โอเคขอบคุณครับ
สายตาเราแบบสายตาเราแบบ เออจริงใจนะเราเนี่ย
อาจารย์สวย
ไหนขอจานโชว์หน่อยครับ นี่ขอจานเลย
จริงๆแล้วจริงๆแล้วอาจารย์เอเป็นเออคุณครู
ยายม้วนยังไงนะคะ อัน
อุ้ยเป็นเป็น
เดี๋ยว
อาจารย์
นั่นแหละนั่นแหละ
เอออาจารย์อยู่ไหน
เดี๋ยวโมตอนนะ
ไม่รู้
โอ้ทันเวลา
ก็เข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ
รอบอัน
หน้ามัน
สาม
ครอบครอบ
ครอบเฮ้ยครอบตอง
ครอบอย่างนี้เหรอ
ไปช่วยเขาตรงนู้น
เอาก็บาน ใหญ่มากเลยอะ
นี่ไงทำใบ
สวยรู้สึกว่าหมูเหมือนเอามาเข้ามาแกงลิงอะไม่เป็นไรเดี๋ยวศิลปะไม่มีถูกใช่ไหมคะ
ขอบคุณนะ มันจะแห้งไหมเนี่ย ไม่ศิลปะไม่มีถูกผิดค่ะ อยู่ที่จิตใจ
รู้สึกว่ามันไม่ค่อยหอม
เอาด้วย เอาด้วย
ไม่เราใช้น้ำมันนั้นได้ปะ
ไม่เน้นสวยเน้นหอม
หนึ่งหอมไว้ก่อน
จุ่มอย่างนี้ได้ไหมคะสมมติว่าเราเสร็จแล้วอ๋ออันนี้จุ่มน้ำให้แบบมันรู้ครบเลย
เกสร
ของเขา
ของหนู
พยายามไล่ดมทุกอันเลยอะอะอะลูกอะ
ไอ้ไอ้ฟาร์มขี้ขโมย
มันมีกลิ่นอะไรบ้างอะ
ไม่ประดิษฐ์ฟาร์มของ
ตะไคร้กับ
อืม
คนอ่ะ
อะไรนะ
ตะไคร้สะเดา แล้วก็ใบเตย
จุ่มทุกกลิ่นเลย มันไม่เหมือนดอกกุหลาบอะมันเหมือนดอกชบาแล้วตัวนี้
กุหลาบนี่ไง กุหลาบหิน
ดอกไอ้นี่แต่มาใบ
อันนี้ของใครอ่ะ
ดอกอะไรอะ กระเจียว
เท่ดี
เท่ดี
นี่ก็นั่งดูหาว่าซ้ำอะไร แค่นี้ก็ทำไม่ได้
อยากเห็นดอกกุหลาบโมนาจังเลย
เอา
โมนาอย่าบับได้ปะ
โมนา รู้เป้าว่าข้อสอบอาจารย์เอวันอังคารให้ทำอะไร
ทำปลาตะเพียนจ้า
ปั้นทูปเป็นรูปดรสาโรจน์
นอตสโล
ถ้าปั้นได้ให้เท่าไหร่คะอาจารย์
ครับอันนี้เป็นอาคาร
เอเอเอปั้นเป็นตึกไข่ดาว
คาศึกษาศาสตร์
ปั้นได้อาจารย์ให้เอ
โอ้ตาย
เปล่า
ด็อกเลย มึงปั้นดอกกุหลาบมึงให้รอดก่อน
อ่านงานก็ทำเอง
พี่สอนเอานี้ไหม หารด้วยอันหนึง
เท่าไหร่อะ
สามห้าไง
ใช่ไหม
นุ่งไปล้างมือเสร็จแล้วนุ่งเอาเนี่ยฉีด
เขา เขา สงสาร
ถ้าไม่จุกมันก็
อันนี้
เขาใช้คำว่าสงสารนะ
จะสนิท อันนั้นทำยังไงอ่ะ
เต็มมือหนูเลย
อันนี้เป็นเส้นเหรอ
เต็มคาราเบล
แกก็น่าจะทำแบบนั้นแล้วใช่ แล้วแกก็ค่อยๆ
ไม่แบบนี้เลย ทำอะไรใบแล้ว
งานของหนูน่าเกลียดมากเลยอ่ะ
โนราลีชาลูลิตรงเนี้ย
มันจะได้เป็นทรง
เอเลือกอันใหญ่ๆข้างในผม
เอาเอา
รู้ไหมสีเขียวที่ไหนอยู่ไหนหมด อยู่ในใบไม้
ขอขอ
ขอ
โอ๊ตโอ๊ตของใครอ่ะ
แม่อยู่นี่ เอานิวเน็กอยู่ไหน
ป้าจะ
ป้ นี่ทำมาจากอ๋อ
ปั๊ม
อันนี้เต่า
ใช่นี่ต้นขนุนเราขุดให้ขายหมอ
ป้าสอนหนูทำเต่าหน่อยได้ไหมคะ
เวลาหมดยังลูก
ยังค่ะยังยังยัง
ขโมยโทรศัพท์ก่อนเลย
ไม่ขอดูเต่าหน่อย
เป็นไปเลย
รู้เลยรู้เลยนะว่าใครใช้สีเขียวเปลืองอ่ะ
อันนี้ของ
โอเค วันนี้เด็กไม่กินข้าวเพราะว่าชิมอิ่มแล้ว
ดูดีด้วย
อันนี้ของกลุ่มกลุ่มของ
เครื่องมันแต่น้ำน่ากินมากเลยอ่ะสองมีมันแบ่งได้กี่ถ้วยคะ
สองถ้วยได้เลย
ไม่เป็นไรค่ะไก่เราจะดูนะ
เดี๋ยวปลามาใส่ดีกว่า
กินกับไข่เจียวร้อนๆนะคะโห
ไข่ต้ม
ขี้เกียจละ
สนุกครับกล้องมาสนุกครับ
เราไปตัวยาวมากพร้อมแล้วกล้องจับอยู่แล้ว ระวังนิ้วระวังนิ้วระวังเขาแบบนั้นมันเขาแบบแบบเนี้ยกล้องไปแล้วกล้อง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 ไม่ไหว
ขอโทษ
อุ้ยสอนเนาะเดี๋ยวพี่นะน้องนะพับไม่เก่งอ่ะ
นี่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 
พับเป็น นี่คนพับเป็น
โอ้ยอยากทำมึงทำเป็นได้ไงหนูสอนหน่อยดิ สอนหน่อยดิ สอนหน่อยดิ เอาใหม่เลย
หนูมันไม่ได้อ่ะ หนูเป็นอะไรก็ไม่รู้
น้องเก่งมากที่โรงเรียนสอนใช้มีดแล้วเหรอ
จ้า
ใบอายุสองขวบเขาใช้มีดแล้วเหรอใบ
ใบกำมีดในมือ
มันกลิ่นใบเตยไง
มัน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 ออกมันออกกลิ่นน้ำชาเนาะน้ำชาด้วย เพราะว่ามันมันมันมีกลิ่น
ออกมา
เพราะมันกลิ่นของของของความของความอะไรนะของความเกรียมไงความเกรียมอ่าความไหม้อะมันทำให้ออกเป็นกลิ่นไอ้น้ำชาเลย
จริงๆชาก็ทำแบบนี้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่จ้ะ
แล้วเราก็จะเปลี่ยนจากใบชามาเป็นใบเตยแทน
อ่านั่นแหละ
แล้วเราก็
อันนี้ก็เสร็จแล้ว
เนี่ยเสร็จแล้วลูก
ปกติปกติ
เสร็จแล้วเดี๋ยวถ้ามันแก่ไปกว่านี้มันก็จะไหม้มันก็จะไม่ได้ความนั่น
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวให้เย็นก่อนแล้วค่อยมัน
อาจจะขมเกินอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่ใช่มันจะออกขมหน่อยนึงแต่ถ้าพอเอาพอประมาณก็จะหอมชื่นใจแบบที่ทำให้ดูนั่นแหละจ้ะเดี๋ยวใส่กระด้งหน่อย
ใช่ไหมคะ
ได้แล้วลูก
โอ้แสดงว่าคั่วไม่นาน
ไม่นานแต่ต้องไฟอ่อนๆหน่อยวันนี้มันมีทั้งแรงมีทั้งนั่นหน่อยนะ
ถ้าถ้าคั่วแบบไฟอ่อนกว่านี้ก็อาจจะได้นานกว่านี้แล้วก็หอม
อ่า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 
อันนี้มันแรงไปนิด
อันอันนี้คือได้อยู่เป็นเดือนใช่ไหม
ได้จ้ะ
แล้วปกติที่ในหมู่บ้านเนี่ยปลูกต้นปลูกเออปลูก
เตย
ใบเตยอะค่ะ
นะฮะ
หลายบ้านไหม
หลายบ้านหลายบ้านมีมีมี
นั่งเรือไปเนี่ยก็จะเห็นจะนะปลูกกันไว้ แบบชาวบ้านเราก็ไว้ทำขนมบ้างอะไรเงี้ยทำข้าวต้มก็จะใส่ใบเตย ขนมรสช่องะไร
ทุกอย่างแบบ
ทุกอย่างก็ทำเสริมได้หมด
ขนาดขนาดข้าวต้มกุ้ยข้าวต้มนักเลงข้าวต้มกุ้ยยังใส่เลย
ขนม เอามาใส่
ใส่มันก็หอม
ป้าเนี่ยมาเข้ากับชุมชนก็เลยมาทำเป็นชา
หุงข้าวเขาก็ใช้ใบเตย
อ่า ก็ได้ฮะนี่เนี่ยเอาเอาเอาไปเนี่ยนะ เอาเนี่ยเอาไปหุงข้าวได้เลยแบบสมมติว่าเราเราตอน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 อ่าน้ำอะเอาเอาน้ำมาใส่ในในหุงข้าวเลยก็จะเป็นข้าว
เขาถ่ายคลิปเอาไว้ จะเป็นคนในนี่ตำบลไหน ทำไมสแตมป์ลืมโทรศัพท์เดี๋ยวเอามาให้ใช่ไหมโทรศัพท์เดี๋ยวเอามาให้เดี๋ยว
โมเดลครับดอกดอกกุหลาบ
ยังไม่รู้ตัวเลยนะ
อ่า bye bye กันนะครับ bye bye นะครับอ่าทำท่าก็ก็ทำท่าบ้านแหลมนะครับบ้านแหลมแบบจั่วบ้านแหลมนะครับหนึ่งบ้านแหลมในใจครับจั่วบ้านแหลมจ้าบ้านแหลมจ้าโอเคขอบคุณครับ
ทุกคนต้องเล่นนะเด็กเล่นแล้วเอาเส้นวุ้นเส้น
ไปนั่งยำมาสั่งร้านนี้ไปอยู่แล้ว
เอาวุ้นเส้นน้ำตก
เอาเอาผักไหมลูก
เอาเอาเยอะๆเลยครับอันนี้ทำมานานหรือยัง
ทำมานานแล้วครับ
เอามีเหลืองแห้งค่ะ
อันนี้เตาถ่าน
มีเหลืองแห้งด้วยค่ะ
เมื่อเวลาเราเอาไปขึ้นรูปอะค่ะ อันนั้นอันนั้นจะยังไม่ส่งกลิ่นต้องต้องตอนนี้ ตอนที่เราไปไปปั๊มใช่มันโดนความร้อนมันถึงจะขึ้นอันนี้ก็เป็นกลิ่นธรรมดากลิ่นก็ได้
แล้วเวลาปั๊มปั๊มแล้วต้องเอาไปใส่เครื่องอะไร
ไม่ต้องแล้วปั๊มแล้วก็คือใช้
แล้วก็จะกลิ่นหอมแบบนี้ตลอดเลย
ไม่อะค่ะ มันก็จะแบบมันมันโดนความร้อนก็จะหัวใจไปก็คือไม่ไม่ไม่ใช่แต่ใบเตยนะ เราสามารถใส่ได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นผิวมะกรูดอ่าผิวมะนาวก็คือให้มันเป็นเครื่องสมุนไพรอะค่ะแบบใช้หอมก็ได้ มันก็จะส่งกลิ่นหอม
กินน้ำอะ
เขากินไม่ได้มันไม่ได้กินง่ายมันแก้กระหายน้ำ
เดี๋ยวอาเดี๋ยวมาทำอย่างละชิ้นเพราะเราครึ่งชั่วโมงใช่ไหมทำอย่างละอย่างละชิ้นนะอ่ะหนูใส่มาหนูใส่มาเออนะถ้าทำชิ้นใหญ่นะเอาแป้งเยอะๆมันจะ
นั่นไหนแป้งสีขาวคะหนูเห็น
มันคือว่าอะไรนะเขาเรียกว่ามันมันสมดุลยังไงเพราะมันหวานใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่ต้องนี้ต้องแบบนี้เลยเนี่ยมาหยอดสีน้ำ
ฮะตากูตามป่าน้องเหรอ
เห็นเดินมาเมื่อกี้อ่ะ